สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Special Force Mobile Remaster นะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือแนว FPS ที่หลายๆคนรู้จักกันสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปลองดาวน์โหลดเล่นนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็สเปคขั้นต่ำก็ Android เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปหรือ RAM สาม กิกขึ้นไปนะครับผมหลังจากที่เราโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เข้ามาสู่หน้า interface นะครับผม หน้าล็อบบี้ในการรอก็ ซึ่งเราได้บอกไปแล้วว่าเป็นภาษาไทยหมดแล้ว มันจะมีร้านค้า มีแมตช์แบบรวดเร็ว มีแมตช์จับคู่นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของ แล้วก็กิจกรรมต่างๆให้เราทำด้วย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของร้านค้ากันนะครับ ร้านค้าก็จะมีพวกกาชานะครับ ที่ให้สุ่มเปิดนั่นเอง จะเป็นพวก skin ปืนสวยๆนะครับ สามารถมาเปิดได้กันตรงนี้เลย มีตัวละครให้เราเลือกนะครับ มาถึงเนาะก็จะมีเหรียญให้เราแล้วก็เป็นเงินให้เรานะครับ ซึ่งเงินที่เขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีพวกตัวละครต่างๆ ที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับผม มีในเรื่องของ skin หัว skin หน้าอก หรือว่าแขนขาอะไรพวกนี้นะ สามารถมาเลือกดูได้นะครับผม ก็จะมี skin กระต่ายน่ารักน่ารัก สามารถซื้อไปสวมใส่กันได้ มีเรื่องของอาวุธนะครับ อาวุธก็จะมีหลากหลายเหมือนกัน ก็จะมีแบบอ่าแล้วแต่ใครชอบเนาะจะมีอาวุธสองมือหรือว่าเป็นอาวุธมือเดียวนะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับผม อันนี้ก็ Platinum เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็หนึ่งล้านบาทนะครับผม ก็ที่ซื้อมาเนาะ ก็จะมีไรเฟิล ไรเฟิลก็มีอันละหนึ่งล้านนะครับ อาวุธรอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราชอบแบบไหน อาวุธรองอันนี้ หกหมื่นสองพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ไป หกหมื่นสองพัน เราสามารถไปสวมใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นดาบอันนี้ผมอยากได้อันนี้ละกัน ก็สามารถดู stat ได้ด้วยนะครับ อันนี้อาวุธขว้างเป็นลิง ลิงเหรอ ก็ซื้อไปนะครับ มันจะมีเหรียญให้ เราก็สามารถซื้อไปได้ จะมีลิง อ๋อ ในเจ็ดวัน สามสิบวัน นี่เราก็ซื้อไปนะครับ มันก็จะมี อี พี คูณสองด้วย สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับ มีสินค้านะครับ คือสินค้าก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้เช่นเดียวกัน ก็จะมีพวกแบบเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับ เป็นพวก skin เนาะ แล้วก็จะมี coin ให้ซื้อก็คือเป็นเหรียญนั่นเอง ก็คือใช้ไอ้แบงค์สีเขียวๆเนี่ยสามารถซื้อเหรียญได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี rate นะครับผม เก้าสิบห้า บาทก็จะได้ หนึ่งแสน cash นะครับผม ก็สามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็มีของค่อนข้างเยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มกาชากัน ตอนนี้ผมใช้ เอ็ม โฟร์ อยู่ ผมต้องการ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม มันจะมีอันไหนอะ ไอ เป็น skin ไอนี่ เอ็ม โฟร์ อันนี้เป็น เอ็ม โฟร์ ไอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อ๋อ โดยใช้เหรียญทอง มันจะมีเหรียญทองกับเหรียญเงินนะครับผม ก็ลองเขย่าดู ปึ้ง อ้าว ไม่ได้ เขย่าอีกนะครับ เขย่าจนกว่าจะได้นั่นแหละ อ้าว ไม่ได้ เขย่าไปอีกนะครับ ก็ไม่ได้อีก What ก็อืมอันนี้ขอแสดงความยินดี อ้าว ไม่ใช่ ต้องการ skin นะครับ อันนี้ได้ อี พี คูณสองครับผม เปิดไปอีก rate ขนาดไหนเนี่ย อ๋อ ได้กุญแจมา เปิดไปอีกครับ ปึ้ง โอ้ย เปิดไปอีกครับ จะหมดแล้ว โอ้ไม่ได้อ่ะ เราต้องเปิดให้ได้ครับ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันจะมีสองอัน คือมันจะมีเหรียญทองกับเหรียญเงินนะ ปึ๊บ จับนี่ไง นี่ไง นี่ไง ขอแสดงความยินดี คุณได้รับไอเทม โปรดตรวจสอบ เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ ได้ แล้วก็มีไรเฟิล อ้าว เปิดไป มีไรเฟิลนะครับ ที่ผมจะต้องเอาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ก็ยังไม่ได้นะครับ เปิดไปครับ เรามีแมงเยอะ เปิดไปจนกว่าจะได้อะยังไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็จะได้สอง skin นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skin กัน ก็จะมี skin อื่นๆนะครับ ที่เยอะแยะเหมือนกัน ก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับ ตัวละครสามารถซื้อได้ อาวุธซื้อได้ ปกติเป๊ะๆนะครับ แล้วเราก็มาดูในช่องเก็บของเรานะครับ คือเราสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วย ก็จะมี อ๋อ ใส่ได้เจ็ดวัน ก็นี่นะครับ จะมีแบบเจ็ดวัน ไม่รู้ว่ามีถาวรหรือเปล่านะ แล้วก็เป็น อ่า อันนี้เราสามารถกดเลือกได้นะครับ ก็เป็นอาวุธสั้น อันนี้เป็นมีดสั้นนะครับ ก็จะมีแบบถาวร มีเจ็ดวันอะไรพวกนี้ มีไรเฟิลนะครับ ก็ไรเฟิลอันละหนึ่งล้านบาทนะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของระเบิดด้วย ก็สามารถสวมใส่ได้เนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ gameplay กันไป ก็จะมีโหมดนะครับ ตอนนี้แมตช์แบบรวดเร็วก็คือยังเป็นช่วง ซี บี ที อยู่ก็ยังต้องรอนะครับ แล้วก็มีห้องจับคู่ เราไปจับคู่กัน ก็จะมีหลายๆห้องนะครับผมที่ อ่าสามารถเข้าได้ ห้องไม่ถูกต้องเดี๋ยวนะ ตอนนี้รู้สึกไม่มีห้องเลยเหรอ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองไป test ดูนะครับ ลองจอยห้องดิ จอยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัว gameplay ให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นใน พี ซี แล้วมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ มันไม่เหมือนมือถือเนาะ มันรู้แล้วไอ้พวกนั้นอ่ะมันรู้แล้ว เราเก็บระเบิดไว้ อุ๊ย โดนยิงวะ เรียบร้อย เพื่อนแตกเราก็แตกฮือฮือ มันอยู่ในนู่น อยู่ในโกดัง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านหลัง โอ้ มันต้องระเบิดยัดมาแน่เลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ตาย ตาย โดน มันแอบ
Fire in the hole!
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ หรือว่าหมดแล้ว เฮ้ย มันเหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันหมดแล้ว โดย มันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเกมมันเหมือนมันบั๊ก ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นหรือว่าอยากลองดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ